โอ้โห แพ้ ทุกคนรู้จักตัวบล็อกการ์ดไหม บล็อกการ์ด บล็อกการ์ด โอ้ย โอ้โห โต๊ะตัวนี้คือหัวเตียงอันใหม่ที่เราเพิ่งจัดไปในคลิปห้องนอนใช่ไหม คิดแล้วแหละว่าพวกคลิปมันต้องชอบรูตรงนี้แน่เลย แต่เนี่ยเพิ่งเคยมานอนตอนที่แบบคนไม่อยู่ช่วงกลางวัน ตอนกลางคืนนางไม่เคยนอนตรงนี้เลยนะ นางจะแบบไปปีกวิเวกนอนคนเดียว พวกคลิปเป็นแมวที่มีโลกส่วนตัวสูงมาก เสียงอะไรอะบัว เสียงอะไรอะ ไปแล้วไปแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ จะมานอนตรงนี้อีกเหรอ ฉันจะแบล็กเมย์เธอลงไปใน YouTube ทุกคนจะต้องได้เห็นมุมนี้ของเธอ จริงๆโต๊ะตัวเนี้ยเป็นโต๊ะที่บัวคีชอบนอนมากๆเลยนะตอนกลางคืน แต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยนอนเท่าไหร่ ชอบออกไปนอนคนเดียวข้างนอกมากกว่า คือเราแอบถ่ายรูปบัวคีตอนที่นอนตรงนี้ไว้อะมันตลกมากเลยทุกคน มันแบนไปหมดเลย เอ้ย เอ้ย หืม หืม อะไรมันจะขนาดนั้น มันเครียดเสร็จแล้วตามแม่ออกมานะ รู้เปล่า เสร็จแล้วออกมานะ เดี๋ยวแม่จะเช็ดขี้ตาให้ โอเค นอนเหรอ หนูช่วย productive หน่อยได้ไหมลูก ที่นอนที่สาม
What?
แม่เช็ดตานะ
เฮ้ย
ดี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 
Run!
นี่ไงโมคีเขารู้แล้วว่าเขาหนีเลยอะอ๋อคุณจะต้องโดน มาครับ เดี๋ยวเขาก็นึกว่าเจ็บมันมันไม่เจ็บไงหนูนี่ไงออกง่ายมากเลย ใครอ่ะ
Keep on dancing. I didn't think that I would ever see your face again, but I was wrong. I can't believe We're dancing in the street. All I ever wanted was to get close to you. Now I'm burning up in your atmosphere. I can't feel my feet while we're dancing in the street in the neon light with the music on repeat all through the night.
อันนี้เป็นมอสที่เราจะทำ Current Favorites นะทุกคน จริงๆตั้งใจจะถ่ายตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็แบบนั่งนึกนั่งนึกว่าแบบอยากแนะนำอะไรให้กับทุกคนบ้าง ตอนนี้ก็คือเยอะมาก <laughs> ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามาตัดบางอย่างออกไปบ้างดีกว่านะแม่ มันก็คงจะแบบสเปะสปะ ลองแมวข้าวก่อนนะ โอ้โห เขากินแซลมอนแหละ
Uh-oh.
กินไปดิ
Lately nothing goes in my direction. Lately nothing's coming my way. Keep drowning every bit of my devotion, sinking deeper every day. And lately I am missing my reflection in every muddy puddle on the pavement, driving every thought into distortion. Mm-hmm. But I will get it up, work even harder. My mama used to say that it's the way it goes. Feelings gonna make me smarter. And to realize that the river always ends up in the ocean. Nothing we could ever do about it. Nothing we could ever do but let it flow. The river always ends up in the ocean. Nothing we could ever do about it, no. Nothing we could ever do
โอเคนะ
but let it flow, let it flow.
ก็ ถือว่าพอใจใน
River on the mountain.
ระดับหนึ่งนะคะ พอใจมากกว่ารูปใหญ่ที่เคยทำไป วันนี้ตอนกลางวันบัวไม่นอนเลย ปกติบัวจะหลับตอนกลางวัน หืม <laughs> ทำไมล่ะ มาเล่นงูกัน โอ้โอ้ยการที่บัวจะมากัดเราเนี่ย บัวจะมีสเต็ปก็คือจะแกล้งแบบล่อด้วยการแบบอ่อนแอก่อน ด้วยการทิ้งตัว แล้วพอเราเข้าไปใช่ไหม มันก็จะเริ่มตั้งท่า โอ้โห แพ้อะ โอ้ยเจ็บมาก อันนี้เป็นชามกินขนมของบัวคิ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาขนมแมวให้บัวคิกิน แล้วเวลาบัวคิเห็นแบบชามใบนี้ก็คือจะจำได้ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ดู <laughs> ตลกมาก อุ้ยเป็นอะไรนะ ก็อยู่เฉยๆนะแม่จะถ่ายรูป เอ้าเนี่ยไง เนี่ย พอจะมีคอนเทนต์เราก็หนีอ่ะ ขอทำคอนเทนต์หน่อย เลี้ยงขนมปังดีกว่า บัว บัวเร็ว <laughs> บัว เย้ย เดี๋ยวเราจะลองเทียบกับภาพที่บัวใส่หมวกแตงโมจริงให้ดูนะ
We didn't send for you, silly girl. We sent for the carriage. Is what this thing is.
พอเข้ากระบะแล้วไม่ตื่นเลย แล้วแม่จะถ่ายคลิปอะไรลงอะลูก อะ ใครอยากกินนม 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 ทุกคนตอนนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ปลุกบัวมากินขนมแล้วก็จะชวนบัวเล่น คือปกติตอนกลางวันบัวคิดจะนอนหลับแล้วก็ตื่นมาเล่นตอนเย็นๆ แต่วันนี้เหมือนเราแบบถ่ายคลิปนู่นนี่เดินไปเดินมาบัวคิดมันก็เลยไม่ยอมนอนตอนกลางวัน เพิ่งมานอนตอนเย็นนะ และตอนนี้เพิ่งตื่น เพราะว่าเราไปปลุกมากินขนมไม่งั้นก็คงไม่ตื่น เดี๋ยวจะชวนบัวเล่นจะได้ออกกำลังกายก่อน กินเสร็จแล้วเหรอ ตื่นยังมาเล่นกันได้ยังเนี่ย ฮะ อืมรอเล่นอยู่นะเนี่ย หืม แทน หืม Good night.